โรงเรียนเทศบาลตาคลี ขุนตาคลีคณกิจ ได้จัดโครงการวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี พ.ศ. 2555 ภายใต้คำขวัญว่า ร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ ส่วนวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเอง มีความคิดริเริ่มในด้านสร้างสรรค์ และกระตุ้นให้เยาวชนมีจิตสำนึกในการให้ความสำคัญในด้านสิ่งแวดล้อม และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม โดยมีนางเพลินพิศ ศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธานในพิธี พร้อมรองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตาคลี อีกทั้งแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่าน และมีนักเรียนโรงเรียนเทศบาลตาคลี ทั้งระดับประถมและมัธยม เข้าร่วมงานในครั้งนี้กว่า 200 คน จัดโครงการดังกล่าวกันที่อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลตาคลีขุนตาคลีคณกิจ เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2555 เวลา 9 นาฬิกา โรงเรียนเทศบาลตาคลี ขุนตาคลีคณกิจ ได้จัดโครงการจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี 2555 โดยมีนางเพลินพิศ ศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธานในพิธี ส่วนวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เยาวชนได้สำนึกในมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ในพระบรมจักรี คือรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 8 ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทั้งสองพระองค์ จึงถือได้ว่าวันดังกล่าวเป็นวันสิริมงคลที่เยาวชนควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ ซึ่งคณะรัฐมนตรีจึงได้กำหนดให้ทุกวันที่ 20 กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ รวมทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเอง มีความคิดริเริ่มและสร้างสรรค์ พร้อมทั้งตระหนักถึงความสำคัญในด้านสิ่งแวดล้อมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม รวมถึงให้ทุกภาคส่วนของสังคมให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชนที่เป็นอนาคตสำคัญของชาติ และสำหรับปีนี้โรงเรียนเทศบาลตาคลีได้กำหนดให้มีกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนทำความสะอาดและรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากนักเรียนและคณะครูของโรงเรียนเทศบาลตาคลี ขุนตาคลีคณกิจ มีนักเรียนและคณะครูโรงเรียนเทศบาลตาคลีเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน